ที่แท้ ก็มันนอนกกอยู่กับผู้หญิงอยู่ในโรงแรมนี่เองเหรอ ปิดทำไมล่ะอายเหรอ
อย่านะหยุดนะอย่าถ่ายหยุด
อายเหรอ เดี๋ยวพี่ ลูกเพิ่งโทรมาบอกอะว่า พี่ยังไม่ได้โอนค่าเทอมให้ลูกเหรอ
ก็ช่วงนี้งานมันยุ่งๆอ่ะ แล้วทำไมเธอไม่ออกบ้างอ่ะ ทำไมไม่ให้ฉันออกคนเดียว
เอ้าก็ เราตกลงกันแล้วนี่ว่าฉันออกค่าหอกับค่ากินของลูกส่วนพี่ก็เป็นคนบอกเองนี่ว่าจะออกค่าเทอมอะ
เออเดี๋ยวโอนไม่ให้
เดี๋ยว พี่จะไปไหนอะ
ไปประชุม มีอะไร
ประชุมอะไร วันนี้วันอาทิตย์นี่ มีประชุมด้วยเหรอ
เฮ้ย นี่มันงานของฉันนะ เธออย่ามาทำไปรู้ดีได้ป่ะ ก็เขามีนัดประชุมนอกเวลากันไง นี่เธอเป็นอะไรมากป่ะ จ้องจับผิดกันอยู่ได้
ฉันก็แค่ถามเฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่ ทำไมพี่ต้องมาโมโหใส่ฉันด้วยเนี่ย
ว่าแต่เธอเถอะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าลับหลังฉันน่ะเธอไปทำอะไรไปบ้าง
ฉันทำอะไร
ทำอะไรงั้นเหรอ แล้วนี่อะไร
นี่ พี่พี่ให้คนมาตามถ่ายรูปฉันเหรอ
ตอบคำถามมาก่อน
นั่นมันบอยอะ รุ่นน้องที่ทำงานของฉัน เขาแค่มาถามงานฉันก็เลย อธิบายให้เขาฟังเฉยๆอะ
อธิบายงานบ้าอะไรอะ ทำไมต้องใกล้กันขนาดนั้น
มันมันเป็นแค่มุมกล้องเอง ฉันไม่ได้ทำอะไรเสียหายหายสักหน่อย นี่ แค่รูปถ่ายไม่กี่รูปอะ พี่อย่ามาใส่ร้ายกันนะ
ฉันไม่ปล่อยให้ได้มีข่าวงอกออกมาก่อนหรอกนะถึงค่อยเอะใจอ่ะ แล้วขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าคิดจะมีชู้อ่ะ เธอเจอดีแน่
เฮ้ย ทำไมไม่พูดแบบนี้อ่ะ มันชักจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ พี่พูดเหมือนที่ผ่านมา พี่ไม่รู้จักฉันอะ ทั้งๆที่ตลอดเวลา ฉันมีพี่คนเดียวมาตลอด
เออ เดี๋ยวก็รู้ แต่วันเนี้ยไว้ค่อยคุยกัน เดี๋ยวฉันจะไปทำงานสาย เธอนี่มันน่าเบื่อจริง
เดี๋ยวสิ พี่ เรายังคุยกันไม่จบเลยนะ
ออน รอนานไหมครับ
ก็นานสิคะ ออนน่ะคิดว่าพี่ชาติจะไม่มาซะแล้วอะ
โธ่ มาสิครับใครจะกล้าทิ้งออนได้ล่ะ ก็อีนัวนะสิมันชวนพี่ทะเลาะอ่ะ แล้วเหมือนมันจะเริ่มสงสัยในตัวพี่แล้วด้วย พี่ก็เลยต้องอยู่เคลียร์กับมันหน่อยอ่ะ
อืม อย่างเนี้ย พี่ชาติก็เลิกกับมันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยสิคะ ไม่รักกันแล้วอะ จะอยู่กับมันทำไม
พี่กลัวมันจะฟ้องหย่าพี่นะสิ และพี่จะต้องแบ่งสมบัติให้มันครึ่งหนึ่ง ตอนเนี้ย พี่ก็กำลังหาทางกำจัดมันออกไปจากชีวิต เพื่อที่ไม่ต้องเสียเงินให้มันสักบาท
ยังไงคะ
ก็ พี่ก็จ้างคนไปตามถ่ายรูปมันอยู่กับผู้ชาย เพื่อที่จะสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา แล้วหลอกว่ามันมีชู้ แล้วเราก็จะได้อยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน พาออนไปซื้อของดีไหมคะ
ดีสิคะ
ออนอดทนรอพี่อีกนิดนึงนะ พี่สัญญา ว่าพี่จะเลิกกับมันให้เร็วที่สุด แล้วก็มาอยู่กับออนเนาะ
แต่ออนก็รอนานมากแล้วนะคะ
อืม ออนหายโกรธพี่ยังคะ แล้วแบบเนี้ยหายโกรธหรือยังคะ
หายโกรธก็ได้ค่ะ พี่ชาติเนี่ยน่ารักที่สุดเลย พี่ชาติสัญญากับออนแล้วนะคะ
ครับสัญญาครับ
ว่าแต่ พี่ชาติเอาเงินมาให้ออนเยอะขนาดนี้ แล้วค่าเทอมของลูกพี่ชาติล่ะคะ เมียพี่จะไม่สงสัยเอาเหรอ
โอ๊ยเรื่องค่าเทอมอ่ะ ช่างมันเถอะ พี่อ่ะ จ่ายมาเยอะแล้ว ปล่อยให้มันจ่ายบ้าง ออนได้สั่งอะไรมากินหรือเปล่าอ่ะ
เปล่านี่คะ
ขออนุญาตครับ มีแชมเปญมาส่งให้ เป็น service จากทางโรงแรมครับ
งั้นนะพี่ไปเปิดก่อนนะ
ค่ะ
อีนวล
ไหนว่ามีประชุมไง ที่แท้ ก็มันนอนกกอยู่กับผู้หญิงอยู่ในโรงแรมนี่เองเหรอ นี่นะคะทุกคน ดูหน้าผู้ชายคนนี้เอาไว้มันมีลูก มีเมียแล้วแต่ก็ยังมาเล่นชู้กับผู้หญิงคนนี้อยู่อีก นี่นะคะ ดูไว้โอ้โห ย้ายข้าวของมาขนาดเนี้ยจะมาอยู่ด้วยกันแล้วล่ะสิ ไปทำไมล่ะอายเหรอ
อย่านะหยุดนะอย่าถ่ายหยุด
อายเหรอ
ถ้ายังถ่ายนะฟ้องในข้อหาหนึ่งแน่
แล้วยังไง
เอามานี่อย่าถ่ายนะหยุดบอกว่าอย่าถ่ายไงปล่อยเอามานี่
ไปนะ
มา โอ้ย
เป็นไรปะคะ
ไอ้นนท์
ใช่ครับ ผมเอง
ทำไม ตกใจเหรอ ไม่คิดละสิ ว่าคนที่แกจ้างมาใส่ร้ายฉันอะ จะเป็นคนของฉันเอง ฉันรู้มาสักพักแล้วล่ะ ว่าแกมีเมียน้อย แล้วแกวางแผนจะทำอะไรฉันก็รู้ทั้งหมดนั่นแหละ ฉันก็เลยซ้อนแผนเพื่อที่จะเอาคืนแกไงไอ้โง่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยดีครับ พวกเขาเชื่อสนิทใจเลย นี่คือรูปที่สามีของคุณนวลให้ผมแอบตามถ่ายคุณครับ คุณจะให้ผมทำอะไรอีกไหมครับ
ไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะว่าฉันรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไว้ครบแล้ว ทนายก็ติดต่อไว้แล้วด้วย เหลือแค่รอเวลาไปแหกอกมัน แล้วก็ฟ้องหย่าเอาคืนแค่นั้นแหละ เป็นไง พอรู้ความจริง ถึงก็เหวอเลยเหรอ พวกแกสองคนอะเตรียมตัวไว้ได้เลย ฉันจะฟ้องเรียกค่าชดเชยพวกแกโดนหนักแน่
ไม่นะนวล พี่ขอโทษ นวลให้อภัยพี่นะนวลอย่าเอาเรื่องพี่เลย พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอีกแล้ว นะนวล
มันสายเกินไปละ
นวล พี่ขอโทษ
ไปสิ พวกแกสองคน ชายชั่ว หญิงก็เลว พวกแกเตรียมรับผลกรรมที่ก่อไว้ได้เลย
โอ๊ยพี่ชาติเราจะทำยังไงกันดี เราตายแน่ๆเลยพี่ชาติเราจะทำยังไงกันดี เราแย่แน่ๆเลยอะพี่ชาติเราจะทำยังไงกันดี
ไม่รู้เว้ยเงียบๆดิ หยุดพูดก่อนเลยปะ
โอ๊ยก็ฉันทำงานราชการ ถ้าเจ้านายฉันรู้อะฉันโดนไล่ออกแน่ๆเลย ไม่น่ารู้จักผู้ชายอย่างแกเลยไอ้ผู้ชายเฮงซวย
แกเองก็ลากมานอนกับฉันเองไม่ใช่เหรอ ช่วยไม่ได้ดิ อีแรดเอ้ย
นี่แกว่าฉันเหรอ
ไปเลยนะ ถ้าแกมาโวยวายแบบเนี้ย ก็ไปเลย คนก็ยังเครียดๆอยู่
โถ่เว้ย ฉันไม่น่าหลงเชื่อผู้ชายอย่างแกเลยนอกจากจะโง่ให้เมียจับได้แล้วอ่ะยังปากดีว่าจะมาดูแลฉันอีก อย่างแกเอาตัวแกให้รอดก่อนเถอะ อยู่คนเดียวไปเลย
เออ ไปเลยนะ อีผู้หญิงหน้าเงิน โถ่เอ้ย เอาไงดีวะ